วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 1 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ยิ่งถูกเน้นย้ำมักยิ่งขาดแคลน เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้ ความลี้ลับหมายถึงสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์และขอบเขต จะไม่ถูกการดำรงอยู่ที่เป็นรูปธรรมทำให้ตายตัว ส่วนจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งนั้นตรงกันข้าม หมายถึงสิ่งที่มีรูปลักษณ์และขอบเขต เป็นการดำรงอยู่ที่เป็นรูปธรรม และถูกทำให้ตายตัวได้ง่าย เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้ หมายความว่า ธรรมชาติของมนุษย์คือความสงบ เพียงแต่ได้รับการกระตุ้นจากวัตถุภายนอก จิตจึงเริ่มเคลื่อนไหวอย่างหุนหันพลันแล่น การเคลื่อนไหวนี้คือความทะยานอยากของคน หากความทะยานอยากนี้ไม่ผิดกฎหมายและไม่เกินขีดจำกัด ก็ถือว่าเป็นความต้องการพื้นฐานและไม่มีปัญหาใหญ่ แต่หากสวนทางกับเต้าและโลภมากเกินไป ย่อมต้องกระทบกับทิศทางของชีวิต หากหุนหันพลันแล่นไม่สงบนิ่ง ปล่อยตัวโลดแล่นตามความทะยานอยาก เปรียบเสมือนการโปรยทรายขึ้นกลางอากาศ จึงบดบังดวงตาอันเฉียบแหลมของตน เมื่อถึงเวลานั้นอย่าว่าแต่ความจริงเลย แม้แต่หนทางก็ไม่อาจมองเห็นชัดได้ ในเวลานั้นจึงยากที่จะสำรวจความลี้ลับของเต้าได้ เพราะกำลังจิตใจไม่เพียงพอ มองเห็นแต่ขอบนอกและบางมุมเท่านั้น ไม่สามารถเข้าถึงต้นกำเนิดอย่างลึกซึ้งได้ จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่ง คือภาพปรากฏภายนอก ภาพปรากฏในโลกมนุษย์นั้นสลับซับซ้อน แต่ภาพปรากฏอาจไม่ใช่ความเป็นจริง หากให้ความสำคัญแต่รูปแบบ มักมองข้ามสาระสำคัญที่อยู่ภายใน สุดท้ายจึงทิ้งปัญหาที่ยากจะแก้ไขไว้ ตัวอย่างเช่น การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเรื่องดี แต่หากมองข้ามสิ่งแวดล้อม แม้จะหาเงินได้มากเท่าไหร่ ก็ไม่อาจต้านทานภัยพิบัติในอนาคตได้ อีกตัวอย่างหนึ่ง ลูกๆ เป็นเด็กว่านอนสอนง่ายเป็นเรื่องดี แต่หากกดดันมากเกินไป จนสร้างบาดแผลทางใจให้กับลูก ในอนาคตความสัมพันธ์กับลูกย่อมขาดความสมดุล นี่คืออันตรายของการ มองเห็นแต่จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่ง แต่มองไม่เห็นความลี้ลับ สำหรับการทำความเข้าใจ เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้ เราอาจประสานกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทอื่น เพื่อยืนยันได้ เช่น ในบทที่ 38 กล่าวว่า เมื่อสูญเสียเต้าจึงเน้นคุณธรรม เมื่อสูญเสียคุณธรรม จึงเน้นเมตตาธรรม เมื่อสูญเสียเมตตาธรรม จึงเน้นเที่ยงธรรม เมื่อสูญเสียเที่ยงธรรม จึงเน้นจารีตประเพณี กล่าวคือ เมื่อมองอย่างผิวเผิน คุณธรรม เมตตาธรรม ความเที่ยงธรรม และจารีตประเพณี ล้วนเป็นเรื่องดี แต่เมื่อมองจากธาตุแท้ ยิ่งมีระดับพลังงานต่ำเท่าไหร่ ก็ยิ่งเน้นย้ำการทุ่มเทที่ภายนอกเท่านั้น เต้าคือจุดเริ่มต้นของทั่วล่า มีระดับพลังงานสูงที่สุด เมื่อประยุกต์ใช้จะมีประสิทธิผลอันอัศจรรย์ที่สุด และไม่จำกัดอยู่ที่รูปแบบ ในเต้ามีคุณธรรม เมตตาธรรม ความเที่ยงธรรม และจารีตประเพณีอยู่แล้ว ผู้มีเต้าย่อมมีทั้งสี่ประการนี้ด้วย ทันทีที่เต้าเสื่อมถอยจึงปรากฏมีคุณธรรม จากนั้นเมื่อสูญเสียคุณธรรม จึงยังมีเมตตาธรรม เมื่อเมตตาธรรมดับสูญไป จึงยังมีความเที่ยงธรรมยืนหยัดอยู่ หลังจากที่ความเที่ยงธรรมหายไป จึงเหลือแต่จารีตประเพณีช่วยไว้ จากการที่ระดับพลังงานค่อยๆลดลงนี้ เมื่อถึงจุดที่ใช้จารีตประเพณีมาสอนสั่งประชาชน ตรากฎหมายเพื่อควบคุมมหาชน จึงหลงเหลือแต่รูปแบบที่ซับซ้อนหรูหราแล้ว แต่ปัญหาคือ เมื่อไม่มีเต้า รูปแบบทั้งหลายจะล้วนเป็นเพียงจอดแหนนที่ล่องลอยอยู่บนผิวน้ำ เช่นเดียวกับการปลูกดอกไม้ หากให้ความสำคัญแต่การตัดแต่งกิ่งก้าน แต่ไม่เลี้ยงรากให้แข็งแรง ความหรูหราไร้สาระนี้ไม่อาจต้านทานมรสุมใดได้เลย ทันทีที่ฝันสลาย คนเราจึงยอมรับได้ยาก หากสภาพสังคมเสื่อมถอยลงทุกวัน ทุกคนทำแต่เรื่องผิวเผินภายนอก เมื่อทำงานในปัจจุบันขณะไม่ดี อนาคตย่อมต้องมีอุปสรรคแน่นอน เช่นนี้จะทำอย่างไร ต้องค้นพบปัญหาผ่านการสำรวจจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่ง และกลับไปค้นหาสาเหตุที่การสังเกตเห็นความลี้ลับของเต้า ดังนั้นท่านเหลาจื่อจึงกล่าวว่า ดังนั้นมหาบุรุษจึงยืนหยัดอยู่ในความซื่อที่หนักแน่น ไม่ยึดติดในจารีตประเพณีที่เปราะบาง รักษาความเรียบง่ายไม่หรูหรา ดังนั้นจึงละทิ้งสิ่งหลัง เลือกสรรสิ่งหน้า เต้าเต๋ออูเหวยและไม่เห็นแก่ตัว จึงซื่อสัตย์และหนักแน่น จารีตประเพณีมีการจงใจกระทำและความทะยานอยาก จึงเป็นสิ่งที่หรูหราและเปราะบาง ผู้ที่มีความโอบอ้อมอารีจะไม่คิดเล็กคิดน้อย คนที่คิดเล็กคิดน้อยทุกเรื่องจะคิดคำนวณทุกเรื่องที่ประสบ ยิ่งคิดโชคยิ่งน้อย ผู้ที่ไม่ยอมเสียเปรียบย่อมไม่มีใครยินดีเคียงข้างเขา จึงทำให้เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย ดังนั้น ผู้ที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยม มักสนใจแต่การทำงานเพียงผิวเผิน ผู้ที่มีสติปัญญามากเท่านั้น ที่ยินดีปฏิบัติต่อทั่วหล้าอย่างไม่เห็นแก่ตัว ความแตกต่างอยู่ที่ การใช้เล่ห์เหลี่ยมจะมองเห็นแต่ขอบและมุมจากการได้เสียที่มีรูปเท่านั้น แต่สติปัญญาที่ยิ่งใหญ่กลับสามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ จากความสมดุลที่ไร้รูป จึงทราบได้ว่าหากมองโลกจากจุดที่มีรูป ย่อมถูกความสับสนวุ่นวายระหว่างทางหลอกสายตาได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่า เมื่อดำรงอยู่ในสภาวะมีตลอดกาล ย่อมแลเห็นจุดเริ่มต้นและสิ้นสุดของสรรพสิ่งได้ แต่รูปแบบก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี เพียงแต่เบื้องหลังรูปแบบต้องมีแก่นที่แท้จริง เช่นเดียวกับคนที่พูดคุยเกี่ยวกับความสุขในการฝึกปฏิบัติ ที่ไม่แน่ว่าจะมีความสุขกับการฝึกปฏิบัติได้อย่างแท้จริง คนที่ปากพูดว่ารังเกียจชื่อเสียงผลประโยชน์ ก็ไม่แน่ว่าจะลืมชื่อเสียงผลประโยชน์ไปหมดสิ้นแล้วได้จริง เพราะสิ่งที่ยิ่งเน้นย้ำมักหมายความว่าทางภววิสัยยิ่งขาดแคลนสิ่งนั้น และมีพลังงานไม่เพียงพอ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัววันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เผยแพร่วันที่ 2477